สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะมาจากกลุ่มเศรษฐกิจค่ะ
เศรษฐกิจนะคะในความหมายของทุกคนนะคะ อาจจะคิดถึงว่าเกี่ยวกับด้านเงินการเงินนะคะเกี่ยวกับการเศรษฐกิจการคลังนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งเฉยๆค่ะ สิ่งที่พวกเราวันนี้นะคะ เราจะมานำเสนอค่ะ ก็คือการลดใช้นะคะ เช่น
ก็คือของเรานะคะจะ นำกล่องนะคะมาวางไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อรองรับพวกเศษกระดาษหรือว่าโบรชัวร์ต่างๆ ที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เราก็จะรับบริจาคไม่ใช่รับบริจาคสิ
รับจากที่แบบคนที่แบบไม่ใช้แล้วแบบเฮ้ยกระดาษแบบไม่สวยอะไรอย่างงี้ก็แบบ ทิ้งเลยอย่างเงี้ยจากทิ้งไปเปล่าๆเราก็แบบเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์มากกว่าค่ะ
ใช่แล้วเราก็จะนำกระดาษตรงนั้นนะคะ เอาไปขาย ซึ่งเราจะเก็บในทุกๆวันศุกร์ใช่ แล้วก็นำเงินที่ได้นะคะมาลดค่าใช้จ่ายในโรงเรียนหรือว่านำไปทำประโยชน์ต่างๆต่อไปค่ะ
ช่วยในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ